ผมบอกเลยว่าแอดโฮเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากนะอย่าเห็นมันกะโหลกกะลากวนส้นตีนอย่างเงี้ย คุณคุณพีมใช่ไหมที่ request เข้ามาเออเป็นจะเป็น guest อาทิตย์หน้าแล้วเขาเลือกแอดโฮผมบอกเลยว่าคุณพลาด
อ๋อ
คุณกำลังเจอกับแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลกลำดับที่แปด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เด็กคนนี้เกิดมาจากท้องแม่ มือขวาถือ deck case มือซ้ายถือการ์ด พวกคุณอ่ะไอคนที่ไม่รู้จักพวกเรานะ ผมผมเล่าไว้ตรงนี้ว่า พวกคุณมึงอ่ะประเมิน status ในทัวร์นาเมนต์อ่ะผิด คุณจะคิดว่าแอตแลนโตอ่ะอยู่แบบ top สี่จะบอกเลยว่าไม่ถึงนะฮะไอคนที่ขึ้นไป top สี่จริงๆอ่ะคือไอสองตัวนี้ครับ
<chuckles>
จริงๆครับ
เออ เขินตัวบิดแล้วเนี่ย
คือไอ
<chuckles>
ไอ
<laughs>
แอดโฮอ่ะตัวร้ายเลยครับ คุณเล่นกันมาเดี๋ยวคุณก็ดูกันว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เด็กกะโหลกกะลากระโปรงนะฮะเขาไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่เด็กเกรียนก่อบ่อเล่นกับเขาว่าสนุกแต่เขาว่าไม่ง่าย
เอาจริงๆนะ ใช่
ผมบอกเลยว่าไม่ง่าย
คือคุณจะเห็นเลยครับลีลาเขานี่สุดยอด
แพรวพราวมาก ซึ่งไม่ค่อยมีใครเลือกเขา
โอ้ย
อ่า
เขินแล้วเนี่ย ตัวบิดแล้ววู้
จริงๆอ่ะขอบคุณคุณพีมนะครับที่เลือกแอดโฮมาเพราะว่า
จริงๆกราบกราบตีนเลยจริงๆใช่เพราะว่าฝีมือเขาจะได้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก
เราอยากให้เขาออกกล้องเยอะๆแต่เขาไม่ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นแอดมินที่แบบใหม่ด้วยว่าไม่ใช่แอดมินใหม่หรอกคือเราเพิ่งตั้งชื่อเขา
ไม่ใหม่ <laughs> เขาเป็นเขาเป็น
ขอโทษแล้วกัน
ฝ่ายเขาเป็นฝ่ายเทคนิคนะของเราแล้วก็แบบ
อ่า
ไม่ไม่ค่อยมีใครเห็นหัวฮะ
อ่าเราก็เพิ่งตั้งชื่อเขาแล้วให้เขาออกมา
แล้วในวันจันทร์หน้านี่แหละ อ๋อผมเห็นแอดโฮเขาบอกผมเห็นแอดโฮไม่ค่อยออกผมเลยเลือกให้ คุณน่ะเป็นคนดีคุณเป็นคนดีมากครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะ
ขอบคุณมากครับผม
อ๋อ
ได้เจอผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในเพจ
<chuckles> โอ้ย ไม่ขนาดนั้น
เราเราบิ้วกันขนาดนี้นะฮะแอดโฮ
เตรียม
เฮ้ย
ครับโชว์เต็มที่
ถ้าผมบอกว่าใครเก่งคือคนนั้นเก่ง
ที่สุด
ผมไม่ชอบชมผู้ชาย
<chuckles>
เออ
ไม่ชอบชมผู้ชาย
ผมผมมาอ่านเกมเป็นแอสซินแวตอ่ะอ่านญี่ปุ่นออกเล่นละเอียดมันรอบคอบแอดโฮอ่ะคือผู้ชายผู้คาดเดาที่อะไรไม่ได้
อะไรอะ
จริงๆครับจริงๆคือ
ผมบอก จริงๆ
คุณจะรู้สึกสนุกกับการแฟดมากเลยเวลาเล่นกับเขาอะ
เด็กแม่งแบบ คุณจะบอกว่ายิงยิงได้ไหมครับอ๋อยิงไม่ได้ถ้ายิงมอนไม่ได้ก็ยิงคนเล่นก็ได้ครับ
งั้นงั้นเขาเปรียบเทียบเป็น guardian นะครับแอดซิมแบทนี่ผมให้เป็น guardian แดงแอดโซให้เป็น guardian ฟ้าส่วนแอดโฮนี่ผมให้ guardian ม่วงแล้วกัน
อืมเดี๋ยวคุณรู้เลย
สไตล์การเล่นน่าจะ
การเดียนม่วงมันถูกเกินไปครับยิงแอสแอดโฮการเดียนเขียวว่าถูกแล้วเหมือนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะแบบเฮ้ยใช่เหรอวะที่แบบเราไลฟ์กันแล้วแบบเฮ้ยมันจะรอดเหรอวะเฮ้ยแม่งเสือกรอดนั่นแหละแอดแอดโฮเล่นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ย
พูดนี้เลย
อืม
เออเห็นไหมซี อี โอช่องแม่งยังบอกเลยเรื่องจริงครับ
<chuckles> โอ้ย
นี่คือตัวละครโคตรลับจริงๆลับแบบโคตรลับเองเลย
ออกกล้องหน่อย
ผมผมอยากผมอยากให้
คุณมาร์ค คุณมาร์คถ้าเจอเจอผมรอบสองแล้วคุณคุณจะลองท้าทายซี
ให้
อี โอช่องผมก็ได้นะครับแต่ต้องต้องนัดนานหน่อย
คือผมคิดว่าเออพอท้าสู้กับอ่าราชันได้ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นเรายังเป็นพลทหารอยู่
โอ้ ไม่ต้องห่วง ราราชันก็บอกว่าราชันก็ยังสู้แอดโฮไม่ได้
โอ้โห
ผมบอกเลยจริง
ต้อนรับ
รอดูนะครับรอดู
ๆรอดูจันหน้าผมบอกเลยเด็ดจันหน้าคือเด็ดจริงๆ
เราเราบิ้วกันไหนนะครับมาขนาดนี้แล้วแอด
เกม
จริง
โฮครับ สู้ๆครับ
เอ่อ ซี อี โอ บอกว่าเหนือราชาคือราชัน เหนือราชันมีแอดโฮนะฮะ
โอ้โหผมกลัวแล้วทุกคนผมกลัวแล้ว
ไป
คือมันสนุกจริงๆ การเล่นกับแอดโฮเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า Battle Spirit มันมีอะไรเยอะให้คิดให้เล่น
แอดโฮเป็นอะไรที่สนุก
แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าการ์ดหนึ่งใบมันทำได้หลายอย่าง
คุณพีมบอกว่านี่ผมกำลังท้าทายเทพอยู่ครับ โอ้โหมันเหนือกว่าเทพ เดาไม่ได้จริงๆ
อะ อะไรนะที่เห็นในมีเฟซบุ๊กเกิดมาเดินไม่ได้เจ็ดเก้าอย่ามาห้าวกับอาตมา
อย่าห้าวอ่ะอย่าห้าวกับแอดโฮครับ
ใครวะใครพูด ไม่ใช่ผมนะ
กูนี่แหละพูด แอดแอดโฮเนี่ยผมผมปลุกปั้นมากับมือ
คือ คือคือเกตจะเครียดหรือว่าผมจะเครียดแทนผมว่าผมน่าจะเครียดกว่านะตอนเนี้ย
แอดโฮเป็นคนเล่นอะไรด้วยด้วยแล้วสนุกจริงๆ เพราะในกลุ่มแบบสิบกว่าคนน่ะ คือทุกคนจะอยากเล่นกับแอดโฮหมดเลย เออ
อืมจริง อันนี้เรื่องจริง
จริง คือคือคือเขาเก่งแล้วเล่นและเล่นไม่เครียด
คือ
เขา entertain ได้
ใช่ครับเขาเก่งแล้วไม่เครียดครับ แล้วก็กวนตีน <laughs> อยากตบ
แล้วก็กวนตีนด้วย
ขอโทษ
deck deck ก็ไม่มาเลงนะ เขาจะไม่เล่นไม่เล่น deck มะเร็งเขาจะเล่น deck แบบ deck ปกติ deck ทัวร์นาเมนต์ปกติ deck อะไรเงี้ยที่เขาจะเล่นน่ะ
ทำไม ใคร
มีคนบอกว่าผมอยากตบแอดโฮเลย มาเลยครับ
ส่งใบสมัคร
เฮ้ย
ลงทะเบียน
เข้ามาหลังไมค์ได้ครับ ไอ บี ครับ
ลงทะเบียนมาเลยครับ
เพจ TCG PlayGround
เออ
มาเลยครับ มี
เชิญเลยครับ
อุตส่าห์
มิสเตอร์พีเอบอกว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปจะมีแต่คนท้าจะมีคนท้าแต่แอดโฮครับ
ผม
ใช่ครับเชิญเลยครับหาแอดโฮเลยครับ
yes yes ไฟไหม้จ้าไฟไหม้
ก็จะเรียกว่า
ในวันจันทร์หน้าทั้งเจ็ดคาบสมุทรจะได้ยินชื่อของแอดโฮ
โอ้
ผมผมไม่รู้นะว่าเขาจะใช้ deck อะไร
เขินจริงนะเนี่ย
ถ้าถ้ามึงถ้ามึงแพ้นะไอสัตว์ เราจะไอไอโฮโมเซเปียนหยิบยง
<laughs> ยิงอยู่